พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวไทย เป็นศาสนาที่สอนให้เรารู้จักการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และเป็นที่พึ่งพาในการหาความสงบสุขในจิตใจ วันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า เป็นวันที่เราชาวพุทธให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เป็นวันที่เรามารวมตัวกันเพื่อระลึกถึงพระคุณและคำสอนของพระพุทธเจ้า จังหวัดเชียงรายจัดโครงการธรรมยาตราวิสาขบูชาถวายเป็นพุทธบูชา และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาจังหวัดเชียงราย วันวิสาขบูชาวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกา เป็นต้นไป ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลากลางหลังแรก เพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดเชียงราย ได้น้อมรำลึกถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชา และศึกษาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาน้อมถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อให้พสกนิกรชาวจังหวัดเชียงรายได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้น้อมถวายพระพรชัยมงคล และถวายเป็นพระราชกุศล แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา รวมถึงเพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิต และประวัติศาสตร์เมืองเชียงราย ผ่านสถานที่ทางประวัติศาสตร์ต่างๆ เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความภาคภูมิใจ และรักบ้านเกิดของตนเองเพิ่มมากขึ้น กิจกรรมธรรมยาตราเป็นกิจกรรมที่ชาวพุทธได้มาร่วมกันเดินทางเพื่อปฏิบัติธรรม และเผยแผ่พระพุทธศาสนาในปีนี้ โครงการธรรมยาตราจังหวัดเชียงรายจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อต้อนรับวันวิสาขบูชา มีผู้ร่วมเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน โดยจังหวัดเชียงรายกำหนดให้ประกอบพิธีธรรมยาตราวิสาขบูชาขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ พระอุโบสถวัดพระสิงห์พระอารามหลวง พิธีเปิดโครงการและเดินธรรมยาตราเวลา สิบสี่นาฬิกา ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลากลางหลังแรก โดยคณะสงฆ์และส่วนราชการพุทธศาสนิกชนร่วมเดินธรรมยาตราไปยังสถานที่สำคัญของจังหวัดเชียงราย ได้แก่ วัดศรีบุญเรือง อนุสาวรีย์พญามังราย วัดกลางเวียง วัดเจ็ดยอด วัดมิ่งเมือง วัดพระแก้ว วัดดอยงำเมือง และสิ้นสุดที่วัดดอยจอมทองในเวลา สิบหกนาฬิกา โดยผู้เข้าร่วมพิธีคณะสงฆ์ส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีเวียนเทียน เนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด
สืบต่อไปในภายภาคหน้าก็จะได้สืบทอดสืบสานกิจกรรมที่ดี วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของพี่น้องชาวพุทธของเรา สืบทอดสืบสานต่อไปในวันข้างในวันในภายภาคหน้านะครับก็ขอโมทนาสาธุ วันนี้เราได้เป็นไปผู้จัดการเต็มที่ ครับ ตอนนี้ขบวนธงก็ได้สลายไปแล้วเนาะต่อมานี่ก็เป็นขบวนของพระ
โครงการธรรมยาตราจังหวัดเชียงรายเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวพุทธทุกคน ที่จะมาร่วมกันปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราขอเชิญชวนให้ทุกท่านมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม และดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระพุทธศาสนา เพื่อให้ชีวิตของเราพ้นจากความทุกข์ และพบกับความสงบสุขอย่างแท้จริง มาร่วมกันสร้างสังคมที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตาเรียนรู้ และปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้ชีวิตของเรามีความสุขอย่างยั่งยืน เจริญธรรมเจริญสุข สาธุ
ครับในช่วงนี้ขอนิมนต์ท่านเจ้าคุณพระพุทธยานมุนีนำพระมหาเถระ พระภิกษุสามเณรและสาธุชนเวียนเทียนสาธุชนไปต่อพระเลยนะครับ เราจะเวียนเทียนที่วัดพระธาตุจอมทองครับ
จัตตาริปุริสยุคาธิอาถปุริสปุคคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาอุดายโยปา โยธาอินายโยอัญชเรกะนิโยอนุตตรังปุญญาเจตังโรกัสส ติ